สวัสดีครับ มาพบกันอีกนานๆทีมาเจอกัน ก็ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายทำ วันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องปัญหาเรื่องหญ้าหลังบ้าน เราก็เคยลงคลิปตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้าตัดอาทิตย์หนึ่งงามขึ้นมาอีก ยาว มันก็ไม่ไหวเดือนหนึ่งตัด2ครั้งหน้าฝน ก็พอดีไปดู โฆษณาทาง Lazada ก็เห็นสารชนิดหนึ่ง ที่ปลอดภัย จากสัตว์เลี้ยงและคนว่างั้น แต่ก็ เรามาลองมาใช้ดู ซึ่งเป็นสารกำจัดกอไผ่ แต่ว่า ผม ดันเอามาฆ่าหญ้า ก็คนบ้าๆ เอามาฆ่าหญ้าได้ไง ก็มาเพราะว่ามันปลอดภัยเนี่ย ฆ่าหญ้าได้ผลแต่ว่ามันก็แพงไง ความจริง ยาฆ่าหญ้ามันไม่แพง ผสมน้ำขวดหนึ่งได้เป็น10ไร่20ไร่ ก็ประมาณ100กว่าบาทแต่นี่ ค่ากอไผ่กำจัดกอไผ่นั้นก็ ถุงละ1ลิตร มันเป็นคล้ายๆเกลือหรือว่าโซเดียมอะไรสักอย่าง คือกำจัดกอไผ่ แต่มันก็จะใช้ว่า1ตารางเมตรต่อถุงก็คือ1ลิตร แต่เราเอามาฆ่าหญ้าก็ได้อยู่ประมาณ4ตารางเมตร ก็โอเคอยู่แต่ว่ามันก็ลงทุนไปหน่อย ก็ไม่เป็นไร ถึงมันจะเสียมาก แต่มันก็ปลอดภัยสำหรับตัวเรา ตอนนี้เราลองไป ช่วงที่เราต้องดู ข่าวเรื่องฝนฟ้าอากาศ ถ้าสมมุติว่ามีฝนเข้ามา เราจะต้องดูว่าวันที่ ไหนที่ฝนไม่เข้า อย่างเช่น เขากำหนดว่าวันที่ ช่วงนี้วันที่7จาก9 10จนถึง12ฝนไม่ตก เราก็จะลงเพราะบอกว่าให้ประมาณ5วันฝนไม่ตกใช้ได้ มีประสิทธิภาพนี่ ตัวนี้เพิ่งลงได้2วัน ก็โอเค จากนั้นก็วันนี้ วันที่10ก็ ลงอีกครั้ง ก็คือต่อจากช่วงนี้ไปเริ่มแดงๆแล้ว ก็โอเคอยู่ แต่ก็คือ เขาบอกว่าฝนเข้า12ก็น่าจะเห็นผล ก็คือไปถึงวันที่ตัวนี้ลงเมื่อวานก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ว่า เริ่มใบ เหี่ยวนิดหนึ่ง ก็โอเคอยู่ ก็ เนี่ยลงเมื่อวานเริ่มนะครับ อันนี้ลงเมื่อวานตอนบ่าย ก็โอเค ถึงว่าแพงแต่ปลอดภัย ก็ดีกว่าถูกชีวิตหาไม่ ตายผ่อนส่ง แต่ถ้ามันแพงเท่าไหร่ไม่ว่า ลงทุนครั้งหนึ่งก็คุ้ม แต่ถ้าราคาถูกไม่กี่บาท ใช้ได้ละเยอะประหยัดก็จริงแต่ชีวิตก็ไม่ประสบความสำเร็จในทางชีวิตทำให้เจ็บป่วย อันนั้นก็ไม่คุ้มเสียเงินมากกว่าค่ารักษา ก็โอเคก็อันนี้เราก็ปลูกผักสวนครัวย่อมๆเพื่อไว้ทานในขณะฉุกเฉิน ก็ประหยัดในครัวเรือนก็ไม่มากไม่น้อย ก็โอเค คือเราก็จะเน้นนี่ก็เตยหอม เน้นธรรมชาติ อันนั้นก็ข่าเหลือง เดิมก็เอามาจากซื้อจากตลาดเห็นว่ามีรากก็เอามาเพาะก็ได้ นี่ผักแพรวเค้กก็จะมีพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ปลูกไว้ทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็เมื่อเช้าลงขึ้นทรายก็เอาไว้ยำก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปมีสาระการเกษตร หากสนใจโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพราะแต่เราไม่สามารถไลฟ์สดได้เนื่องจากเรายังไม่ถึงพันโอเคครับขอบคุณครับ